สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันกับเราอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com นะฮะจำหน่ายสินค้า อาร์ ซี แล้วก็สันทนาการนะทุกประเภทเลยครับเจอกันทุกครั้งนะครับวันนี้โอกาสพิเศษนะครับแนะนำสินค้ากับทาง เพื่อนๆทางบ้านนะครับให้ได้ชมแล้วก็ได้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องร่อนไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับขนาดยักษ์เลยนะฮะไซส์เบอเริ่มเลยฮะ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ Phoenix สองพันสี่ นะครับเครื่องร่อนรุ่นใหม่นะครับ เป็นเครื่องร่อนแท้ๆเลยนะออกแบบมากับการบินบนฟ้าบนเวหาจริงๆ ตัวนี้เป็นโครงสร้างพิเศษและพลาสติก เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นล้อนะฮะล้อด้านล่างด้วยนะครับใช้ในการ landing ลงนะฮะคุณผู้ชมครับใบพัดของเขาเนี่ยจะเป็นชุนด้าฮะคุณผู้ชมครับสังเกตว่าเวลา บินอยู่ในอากาศเนี่ย เวลาดับเครื่องเนี่ยใบพัดจะหุบลงอย่างนี้นะฮะทำให้ตัวของเจ้า Phoenix สองพันสี่เนี่ยเป็นลักษณะเป็น aerodynamic คือล่อนกระลมไปได้เลยโดยที่ไม่มีแรงต้านที่ใบพัดเกิดขึ้นนะครับ เวลาติดมอเตอร์เนี่ยใบพัดก็จะกางอัตโนมัติอย่างนี้นะฮะเวลา ตัดมอเตอร์จะหุบ เหมาะกับการเล่นที่เป็นเกาะอากาศนะฮะเกาะเวหาบินบนฟ้านะครับตัวนี้บินในในลักษณะเป็น slope ได้ด้วยคือบินทางละแบบในแนวที่เป็น location ที่เป็นทางอ่าเป็นสถานที่ลาดชันนะครับสามารถที่จะสร้างแรงยกที่ปีกได้นะครับใหญ่ขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ โครงสร้างพลาสติกนะฮะ Phoenix สองพันสี่เหมาะกับการบินเล่นและสันทนาการอย่างมากแล้วก็ข้อสำคัญคือเหมาะกับการดัดแปลงนะฮะ คุณผู้ชมที่อยากได้เครื่องบินใหญ่ๆยักษ์ๆอย่างเงี้ยสองเมตรสี่สิบเนี่ย ดัดแปลงเป็น สามารถที่บรรทุกสัมภาระได้หรือว่า ติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารติดตั้งกล้องอะไรเงี้ยนะฮะสามารถที่จะใช้เจ้า Phoenix เนี่ย ในการขึ้นไปสำรวจอากาศหรือติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างนะในการดัดแปลงนะมอเตอร์เนี่ยเป็นขนาดแปดแปดหนึ่งห้านะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้แรงมากนะ ดึงแรงคุณผู้ชมครับ ตัวนี้แรงมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับมอเตอร์เนี่ยไซส์ใหญ่มากนะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเป็น สองพันสองร้อย อ่ามิลลิแอมป์นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะฮะสามารถที่จะใส่ สามพัน ก็ได้นะนี่นะฮะแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็มี อ่า flap นะฮะคุณผู้ชมครับ flap ด้านข้างนะฮะ มี flap ให้นะฮะคุณผู้ชมครับสองฝั่งนะ aileron นะฮะ ด้านหางเสือนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ elevator นะครับ ด้านล่างเนี่ยสามารถที่จะกด slack ออกนะครับคุณผู้ชม อย่างนี้นะฮะ กด slack ออกอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะ ใหญ่แต่ว่าประกอบสามารถที่จะประกอบเก็บ นะฮะ ประกอบเก็บได้นะถอดชิ้นส่วนออกไปเนี่ยปีกสองฝั่งเนี่ยจะแยกออกจากกัน ถอดเข้าถอดออกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นสกรูนะฮะเป็นน็อตนะฮะคุณผู้ชมครับไม่มีกาวนะฮะเรียกว่าใช้ สกรูขันเลยฮะสามารถที่จะถอดประกอบได้ง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้านข้างเนี่ย ใช้สกรูขันทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบินเจ้าเครื่องบินยักษ์อย่างนี้นะฮะ Phoenix สองพันสี่ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มา เป็นการทดสอบบิน Phoenix สองพันสี่ นะครับปีกสองเมตรสี่สิบนะคุณผู้ชมครับ ใหญ่ยักษ์อลังการนะครับบินสูงๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นชัดเจนนะฮะ ตัวนี้ ลำพลาสติกนะฮะ ตัวนี้ก็บินเดี๋ยวทดสอบบินสูงๆนะครับคุณผู้ชมครับ พวกนี้จะเจอลมดีมากนะฮะคุณผู้ชม พวกเครื่องร่อนพวกนี้พวกตระกูล Guider เนี้ย จะเจอลมเนี่ยจะชอบมากเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะ สร้างแรงยกที่ปีกได้โดยอัตโนมัติ นี่ โอ้เรื่องความบินสูงไม่ต้องกลัวครับ ไปลิฟต์นะฮะ จะลองบินเข้าไปในใกล้ๆเมฆเลยครับคุณผู้ชมครับ เวลาอยู่ใต้เมฆอย่างนี้นะฮะเอาแรงยกเนี่ยจะเยอะกว่า กว่าอากาศ ธรรมดานะเพราะว่า เมฆเนี่ยจะ ยกตัวขึ้นนะครับทำให้อากาศด้านล่างเนี่ยถูกยกตามไปด้วยนะครับ สูงมากครับคุณผู้ชมครับอือ อ่ะลองตัดมอเตอร์ดูนะครับ ตัดมอเตอร์แล้วก็ใช้ไออาการยกของปีกนะครับคุณผู้ชมครับเล่นกับลมไปเรื่อยๆ สังเกตว่าพอเปิดแฟลปเนี่ยเครื่องบินเนี่ยจะบินช้ากว่าเดิมนะฮะแล้วก็อยู่อากาศได้นานกว่าเดิม นี่ตอนนี้ตัดมอเตอร์ไปแล้วเป็นนาทีนะฮะยังยัง ยังไม่ลงความสูงยังไม่เท่าไหร่เลยนะ ความสูงยังเรียกว่าลงไปนิดเดียวนั่นเอง นี่ฮะเปิดแฟลปครับคุณผู้ชมครับ เปิดแฟลปแล้วตัดมอเตอร์นะฮะร่อนอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ อือหือร่อนได้นานมากครับไม่ต้องไม่ต้องใช้พลังงานนะครับ เกาะอากาศอย่างนี้เลย ช่วงนี้ก็ใช้ฝีมือในการร่อนลมนะฮะคุณผู้ชมครับ ใช้ฝีมือในการเล่นกับลมนะก็ทำให้ประหยัดพลังงาน มากขึ้น นี่ตอนนี้ตัดไปแล้วประมาณ สามสี่ นาทีนะฮะยังยัง เพดานเนี่ยก็ยังไม่ ไม่ต่ำนะฮะ โอ้ร่อนดีมากครับ ตอนนี้ตัดมอเตอร์นะครับคุณผู้ชมให้เครื่องบินนั้นร่อนด้วยอากาศนะฮะ เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมันจะร่อนดีมากๆเลยฮะ เห็นไหมฮะ จะเกาะอากาศดีมากๆเลย ตัวนี้แรงมากนะคุณผู้ชมครับแปดแปดหนึ่งห้านะครับ เดี๋ยวจะลองตีลังกาดูครับมันจะแรงขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ วุบ สุดยอดนะครับ ตีลังกาใหญ่ๆอย่างนี้แต่ว่ากำลังเนี่ยเหลือเฟือมากนะครับ คุณผู้ชมครับ ควบคุมง่ายนะคุณผู้ชมครับบินนี้แบบว่า ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ คิดว่าจะบินยากนะแต่ปรากฏว่าไม่ไม่ไม่ยากเลยอะบินง่ายมากแล้วตอบสนองมือดีมากๆเลยนะครับ บินโฉบต่ำๆก็โอเคนะคุณผู้ชมครับ นี่ บินนิ่มนะคุณผู้ชมครับบินนิ่มนะฮะก่ออากาศดี เหมาะสำหรับการเล่นแบบว่ามือใหม่ๆหรือว่ามือเก่าๆแต่ว่าชอบบินแบบคลาสสิกนะฮะบินง่ายๆนะฮะตัวนี้มีแฟลป ที่ปีกด้วย ตานี่ร่อนดีมาก การให้รอบนะครับ อือหือ แรงเหลือเฟือครับคุณผู้ชมครับโอ้โห นะหมุนตัว ตัวนี้เหมาะกับการดัดแปลงนะฮะคุณผู้ชมครับด้วยขนาดที่ใหญ่เนี่ย จะบรรทุกน้ำหนักได้เยอะนะฮะ เหมาะกับการดัดแปลงเอาไปติดตั้งอุปกรณ์สำรวจอากาศนะครับหรือว่าจะเป็นติดกล้องถ่ายภาพคุณภาพสูงๆนะครับ โอ้ครับคุณผู้ชมครับใหญ่ๆยักษ์ยักษ์สองเมตรสี่สิบนะฮะเรียกว่าสูงท่วมหัวเลยนะ สูงท่วมหัวอย่างนี้นะชูมือเลยนะครับ บินได้ดีมากนะครับเกาะอากาศดีมากประหยัดพลังงานนะบินได้ครึ่งชั่วโมงครับเป็นอย่างน้อยแล้วตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Phoenix สองพันสี่นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมแบตเตอรี่ชาร์จนะครับรีโมทนะครับครบชุดนะครับในกล่องเลยนะฮะตัวนี้ สนใจติดต่อกับเว็บไซต์ของเรานะครับ THAIWORLDTOY ดอท คอม หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ เราต้องจากกันไปที่ Phoenix สองพันสี่ ครับโอกาสหน้าจะมีสินค้าดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ไปเล่นกันอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ